คือเมื่อเช้าในรายการช่อง 9ผมบอกว่า แบงก์ชาติกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆนะ
คู่อะไรคะ
คู่กัด
อืมไม่ใช่คู่รักนะเป็นคู่กัด
แล้วว่ากันที่จริงผมชอบจังนะ แฟนรายการเจาะลึกทั่วไทยเนี่ยคุณภาพล้นแก้วจริงๆเขาโพสต์ข้อความสวนเข้ามาเลยนะ เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เฉพาะมากัดกันไม่ใช่ประทานโทษเขาไม่ใช่ว่ามาเป็นคู่กัดกันเฉพาะยุคนี้นะเขาเป็นคู่กัดกันตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วนะ ตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ 2554-55 เขาก็ฟัดกันตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
อ๋อตอนน้ำท่วมมาเหรอ
ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ใครเป็นรองนายกเศรษฐกิจใครเป็นรัฐมนตรีคลัง โต้งกิติรัตน์
ณระนอง
คุณโต้งกิติรัตน์โอ้โหยืนฟัดกับผู้ว่าแบงก์ชาติยุคนั้นสนั่นหวั่นไหวสนุกสนานโอ้โห สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคุณโต้งกิติรัตน์เนี่ยได้น้ำเลี้ยงดีได้พี่เลี้ยงดี
อืม
อาจารย์โกรงวีรพงษ์รามางกูล
อ๋อดรวีรพงษ์รามังกูล
อาจารย์โกรงโอ้โห อาจารย์โกรง กับ คุณโต้งโอ้โหทักทีมกันศิษย์กับอาจารย์คู่นี้เป็นปี่เป็นขลุ่ย
แน่นอนเล่นดนตรีคีย์เดียวกัน
ยืนซดหมัดกับทางแบงก์ชาติสนั่นหวั่นไหวสนุกสนานแล้วก็ล่ากันมาเรื่อยแสดงว่าแฟนรายการคนนี้โอ้รู้จริงติดตามข่าวมานาน อ่ะตัดภาพกลับมายุคนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
คือเข้าใจว่าตอนนี้ ในรัฐบาลของนายกอิงกับ ผู้ว่าแบงก์ชาติ ดร.นกเนี่ยถ้าจะมีปัญหากัน ก็น่าจะสัก 2-3 ประเด็นนะคือมุมคิดในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยนี่แตกต่างกันมุมคิดในเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยก็น่าจะแตกต่างกัน
ค่ะ
มุมคิดในเรื่องของการบริหารจัดการสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจในภาพรวมๆ ก็น่าจะไม่ตรงกัน และแต่ละเรื่องที่ไม่ตรงกันมันเป็นประเด็นร้อน
อืม
มันเป็น ประเด็นตายของระบบเศรษฐกิจ นาทีนี้อยู่พอดี
หัวใจสำคัญไง
งั้นการปะทะกันมันจึงแรงได้รับความสนใจจากสังคมถูกไหม
และสื่อ
ถูกไหม
ค่ะ
เอาเริ่มจากเบสิกก่อนเอาเริ่มจากเบสิกก่อน เรื่องของนโยบายดอกเบี้ย
อืม
เริ่มจากคุณพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ก็ออกมาซัด ผู้ว่าแบงก์ชาติ
วันแรกที่เข้ากระทรวงเลยนั่นน่ะ
วันแรกที่เข้ากระทรวง
วันแรกเข้ากระทรวงพาณิชย์เลยนะประเดิมเลย
16 กันยา16 กันยาเข้ากระทรวงพาณิชย์ปั๊บ
เจิมเลยเจิมด้วยเรื่องนี้เจิมเลย
เจิมเลยเปิดประเด็นเลยเจิมเลยเปิดประเด็นเลยฝากถึงแบงก์ชาติด้วยความเคารพ
เมื่อไหร่ดอกเบี้ยจะลด
เวลาเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยคุณก็ขึ้นดอกเบี้ยเวลาเฟดเขาลดดอกเบี้ยถ้าเขาลดดอกเบี้ยคุณต้องลดนะ
ตอนนั้นเฟดยังไม่ได้ประกาศลดดอกเบี้ยใช่ไหม
คุณต้องลดนะคุณต้องลดนะไม่ใช่ว่าเวลาเขาขึ้นอ้าง
อืม ขึ้นด้วย
เวลาคุณจะขึ้นดอกเบี้ยคุณอ้างว่าเขาขึ้นแต่พอเวลาเขาลงคุณไม่ลงตามเขาอะ
อืม
อะไรประมาณนั้น ขยับเพียงหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันนะ
ค่ะ
เฟดเขาก็ประชุมกันแล้วเขามีมติลดดอกเบี้ยนโยบายครั้งใหญ่ 0.5% เป็นเรื่องใหญ่มากโอ้โห
ในรอบ 4 ปี
ในบัดดลสายตาทุกคู่ทั้งสังคมทั้งแผ่นดินก็โฟกัสไปที่ผู้ว่าแบงก์ชาติทันทีเฮ้ย
ผู้ว่านก
แล้ว
จะเอายังไงจะเอาไง
แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยไหมอ่ะ
จะเลื่อนมาลดเร็วขึ้นไหมไม่ต้องรอตุลาอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จับจ้องไงเพราะมีกรอบการประชุมใช่ไหมอืม
โอ้โห พอเราเปิดประเด็นนี้ไป ก็ได้รับความสนใจกันตามสมควรเราหยิบฉวยเอาคลิป คำปาฐกถาบนเวทีเราหยิบฉวยเอาคลิปคำให้สัมภาษณ์หลังจากลงจากเวทีของผู้ว่านกเศรษฐพุทธผู้ว่าแบงก์ชาติเรื่องนโยบายดอกเบี้ย ดร.เศรษฐพุทธพูดชัดเจน เฟดลดไทยไม่จำเป็นต้องลดตามเอ้า
เพราะ เราไม่ได้อิง อืม
ทุกคนก็นึกถึง คำพูดของพี่ชัยรมว.พาณิชย์ เวลาคุณจะขึ้นดอกเบี้ยคุณบอกคุณขึ้นตามเฟด เวลาเฟดมันลดคุณจะลดไหมอ่ะ ผู้ว่านกตอบแล้วไม่ลด
จับได้ว่าเช่นนั้นจับได้ว่าเช่นนั้น
โอ้โห โยงมาถึงค่าเงินบาท
เออมันเกี่ยวกันนะ
คุณพิชัยรมว.พาณิชย์พูดวันแรกที่เข้ากระทรวง
เขาดูส่งออกเนี่ย
ตอนนี้ บาทแข็ง ผู้ส่งออก
จะตายหมดแล้ว
จะตายกันหมดแล้ว
โดยเฉพาะรายเล็ก
แบงก์ชาติแก้ไขด่วนแน่ ปรากฏว่านักข่าวก็หยิบฉวยเอาคำพูดของคุณพิชัยและหยิบฉวยเอาเรื่องที่เฟดลดดอกเบี้ย แล้วทำให้ดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนยวบยาบ
ๆไปถามผู้ว่าแบงก์ชาติ
ค่าเงินบาทแข็งโป๊ก ไปถามผู้ว่านก ผู้ว่านกก็ยอมรับว่าการลดดอกเบี้ย มีผลให้ค่าเงินบาทอ่อน
ค่ะ
เมื่อถามต่อว่าแล้วไทยจะลดดอกเบี้ยไหม ไม่จำเป็นต้องลดตามเฟด ถามต่อแล้วค่าเงินบาทที่มันแข็งพรวดพราดทำอย่างไรดี อ๋อปวดหัวฟังไปฟังมาไม่ลด ฟังไปฟังมาไอ้ค่าเงินบาท มันแข็งก็จริงแต่มันแข็ง เสมอหน้า เงินสกุล ของประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกัน
อืม
และเผลอๆเงินในบางประเทศแข็งกว่าประเทศไทยด้วยเช่นมาเลเซีย
มาเลเซียตอนเนี้ย
ถ้าพูดอย่างนี้จบแสดงว่าแกปล่อยไปตามสภาพไง
ก็ ใช่ยังไม่มีนโยบายใดๆอ่ะถ้าพูดง่าย
พอเราเปิดประเด็นตรงนี้ขึ้นไปก็มี คุณผู้ชมคุณผู้ฟังของเจาะลึกทั่วไทยก็แสดงความเห็นสนุกสนานกันดี ยกตัวอย่างเช่น คุณอเล็กซานเดอร์ไวท์วูฟแปลว่า คุณจิ้งจอกสีขาวหรือเปล่า
ๆ <laughs> เออถ้าแปลตามตัวนะ
อเล็กซานเดอร์ไวท์วูฟ
เขาอยู่ทีมนี้เหรอเขาเชียร์ทีมนี้เหรอหรือไงอืม
เชียร์ผู้ว่านก
อืม
การทำงานของแบงก์ชาติควรเป็นอิสระจากการครอบงำชี้นำของฝ่ายการเมืองนั่นคือหลักคิดของคุณจิ้งจอกสีขาว แต่คราวนี้มาดูมุมมองของคุณเจมส์บอนด์แน่
ค่ะ
คุณเจมส์บอนด์
อืม
ไปอีกทาง หมายความว่า ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติกำลังจะเอาแบงก์ชาติเป็นศูนย์กลางของความถูกต้อง ที่ทุกหน่วยต้องโคจรรอบตัวท่าน ขณะที่บาทแข็งโป๊กขนาดนี้
กลับมาดูปัญหานี้ด่วน
กลับมาดูปัญหานี้ด่วนโอเคเห็นนะ
เขามีต่อด้วยนะเขาไม่จบนะ บาทแข็งโป๊กแข็งอึดแข็งทนแข็งเกินเหตุแล้วไม่มีแนวโน้มจะอ่อนตัวเลยผู้ส่งออกจะตายหมดแล้วถ้าลองกลับมาทบทวนอีกทีอันนี้คุณเจมส์บอนด์คนเดียวกันโพสต์หนึ่งข้อความ
แต่ FC ของผู้ว่านกผู้ว่าแบงก์ชาติก็มีนะ
มีค่ะ
ตัวอย่างเช่นคุณ PSGK เขาส่งข้อความเข้ามาว่า แบงก์ชาติ
ธนาคารชาติ
ธนาคารชาติเขาทำงานในรูปของ
คณะกรรมการ หากทำไปแล้วเสียหายเขาก็รับผิดชอบแต่คนวิจารณ์อยากให้ทำโน่นทำนี่แต่ถ้าเสียหายคนวิจารณ์รับผิดชอบไหม คุณดนัยรับผิดชอบไหม
คุณ PSGK ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเหตุและผลนะ แล้วด้วยความเคารพนะ เราก็พบว่าหลายครั้งที่แบงก์ชาติตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายและสร้างวิกฤตให้กับประเทศ คุณ PSGK จำไม่ได้เหรอ จำยุคต้มยำกุ้งได้ไหม 2539 2540 วินาศสันตโลประเทศไทย เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งว่ากันที่จริงประเทศไทยสะสมปัญหา มาตั้งนานแล้วล่ะ รอวันฝีแตก
ปีแตก
แต่สมัยปี 3940 ที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งคำถามก็คือ เศรษฐกิจประเทศไทยมันควรจะแย่ถึงขนาดนั้นไหมล่ะมันต้องแย่เพราะ มันซ่อนปัญหาในตัวมันเองมานานแล้วล่ะ
มันสะสม
ฝีมันก็คง ใกล้ๆแตกแล้วล่ะแต่มันควรจะเละตุ้มเป๊ะมันควรจะวิกฤตมันควรจะลงลึกถึงขนาดที่เราเห็นสมัยต้มยำกุ้งปี 394041 หรือเปล่านี่คือคำถาม
ค่ะ
คุณ PSGK จำไม่ได้เลยครับว่าเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะความทรนงตัวเพราะความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปไม่ฟังใครเลย ของผู้นำหน่วยที่แบงก์ชาติอาจารย์เริงชัยมะละกานนท์คุณชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์ดร.สรีอะไรเนี่ยผมจำคุณเกมไม่ได้
อืม
จำได้เลย ผู้ว่าเริงชัย ชัยวัฒน์สิริ กลุ่มเนี้ย เทคโนแครตกลุ่มเนี้ย เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเขาก็ไม่ฟังใคร เขาตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายเขาเอาทุนสำรองของประเทศที่มีอยู่ไม่มาก ไปฝืนกระแสไปต่อสู้ เพื่อค้ำค่าเงินบาทคือสถานการณ์ตอนนั้นค่าเงินบาทมันต้องปล่อยให้อ่อนลง มันต้องปล่อยให้อ่อนลง
ค่ะ
มันต้องปล่อยให้อ่อนลงแต่ปรากฏว่าแบงก์ชาติประเทศไทยสมัยนั้นตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายคือเอาทุนสำรองของประเทศที่ไม่ได้มีมากมายนักหรอก ไปต่อสู้เพื่อปกป้องค่าเงินบาทเพื่อค้ำค่าเงินบาทเอาไว้ไม่ให้มันอ่อนลง
ค่ะแล้วเป็นไง
มันฝืนธรรมชาติมันฝืนตลาด
อืม
พอคุณทำในสิ่งที่มันเป็นการฝืนตลาดมากเกินไปแล้วขณะเดียวกัน ชาวบ้านเขาก็รู้ไตว่าไอ้เงินในหน้าตักของคุณก็มีไม่เยอะ คุณ
อืม
เงินในหน้าตักคุณมีอยู่นิดเดียวแล้วคุณกล้า
เลี้ยงจะไปอุ้ม เอาไปอุ้ม
เดิมพันซะขนาดนั้นเขาก็ท้าพิสูจน์ไอ้จอร์จโซลอสมันเห็นช่องว่างมันอ่านข้ามช็อต มันก็เข้ามาเล่นค่าเงินบาทเลย
เราก็ยิ่งเละ
เราก็ยิ่งหนักกันเข้าไป
เราจะเติมเท่าไหร่ไปที่จะไปสู้ยันกับเขามันไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหม
น
อืมั่
นคือทำให้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เศรษฐกิจประเทศวิกฤตถึงระดับต้มยำกุ้ง
จำได้ใช่ไหม
มันลงลึกถึงขนาดนั้น คุณ PS ลืมไปเลยเหรอครับสมัยนั้น คนที่สะกิด จำได้เลยอาจารย์กลงวีรพงษ์รามางกูลสมัยนั้นก็สะกิดแรงพอสมควรสะกิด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 ทุกวันให้ข่าวทุกวันพยายามที่จะ inform ไปที่แบงก์ชาติ inform ผ่านรัฐบาลแล้วก็ลงไปที่แบงก์ชาติ พยายามที่จะชี้ให้เห็น พายุทางเศรษฐกิจที่ตั้งเขาทะมึน รีบ รีบผ่อนคลายสถานการณ์ซะ ปล่อยให้ค่าเงินบาท มันปรับสภาพลงไปบ้างไม่ได้แปลว่าปล่อยให้มันพรวดลงมาเลยแต่หมายความว่าบริหารจัดการให้มัน ตาม สถานการณ์ตลาดตามทิศทางที่มันควรจะเป็นไปบ้าง อย่าไปฝืนทั้งหมดและอย่าเอา เงินหน้าตักของประเทศไปเล่นสักขนาดนั้นมันอันตรายมันมีทางออกเยอะ
ค่ะ
ไม่แค่นั้นนะ มีคนใช้ connection ประสานไปที่ รัฐบาลปักกิ่ง
อืม
เพื่อขอให้รัฐบาลปักกิ่งให้รัฐบาลไทยยืมเงิน สักก้อนหนึ่งเพื่อมาเติมทุนสำรองเพื่อเอาไว้ดูแลสถานการณ์ในภาพรวม
อืม
ปรากฏว่า
รัฐบาลไทยว่าไง
แบงก์ชาติก็ ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลปักกิ่ง มีความมั่นใจว่าในวิธีคิดในวิถีของตัวเองเอาอยู่ท่องคำเดียวว่าเอาอยู่
อืม
โอ้ยมีละเอียดหลายเรื่องมีละเอียดหลายอย่างที่เล่าแล้วมันไม่จบ ดังนั้นคุณPSGK โดยหลักการเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยต้องเป็นอิสระ ปราศจากการครอบงำ เป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่คำถามก็คือ คุณเจมส์บอนด์แกก็พูดของแกถูก แต่คนแบงก์ชาติก็ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล ไม่ใช่ศูนย์กลางของความถูกต้อง เสียทั้งหมดทุกอย่างถูกไหม
ค่ะ
แบงก์ชาติก็เคยคิดผิด และเมื่อคิดผิดก็สร้างความพินาศให้กับระบบเศรษฐกิจมาแล้ว ถูกไหมก็ฟังกันบ้าง
อืมแค่นั้นแหละค่ะ
ถูกไหม ฟังกันบ้างไม่ใช่ยืนกระต่ายขาเดียวมันก็เท่านั้นเองผมก็พูดได้แค่นี้
ค่ะ พี่ไอมีคนถามต่อเรื่องนี้อย่างอดีตผู้ว่าที่ตัดสินใจผิดพลาดเชิงนโยบายของประเทศอ่ะเขามีบทลงโทษหรือเปล่าคะ
เท่าที่ทราบที่ถูกดำเนินคดีมีอยู่คนเดียวคืออาจารย์เรืองชัย แต่ผมไม่ได้ติดตามคดีนะว่ามันไปถึงไหนอะไรยังไง
อืม
แต่มันไม่ใช่เรื่องทุจริตแฟร์ๆกับคนแบงก์ชาตินะไม่ใช่เรื่องทุจริต แต่มันเป็นเรื่อง การตัดสินใจที่ผิดพลาดในเชิงนโยบายไงแต่ว่ามันไม่มีเรื่องทุจริตไง เท่านั้นเอง
อืม
ด้วยความที่ บอกว่าแบงก์ชาติเป็นอิสระคุณจะนิยามของคำว่าอิสระอย่างไร คำว่าอิสระไม่ได้แปลว่าไม่ฟังใครนะ การไม่ฟังใครเลยเนี่ยกับความเป็นอิสระเนี่ยมันคนละประเด็นนะ ถูกไหมต้องแยกให้ออกนะ
อืม
แบงก์ชาติต้องเป็นอิสระจริง
นี้เขียนมาพอดีเรื่องอิสระเรียกร้องอิสระแบงก์ชาติ
ความเป็นอิสระของแบงก์ชาติมันต้องมีจริงแต่ไม่ได้แปลว่าความเป็นอิสระนั้นคุณจะไม่ฟังใครเลยคุณจะไม่เปิดรับมุมคิดที่มันต่างไปจากตัวคุณเลยมันไม่ใช่อ่ะ
ต้องมี
ผมจึงชี้ว่าในอดีตก็เคยตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายมาแล้วไง แล้วเป็นไงอ่ะวิกฤตต้มยำกุ้งก็เป็นผลจากการตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายไง ยังมีอีก
มีอีกเหรอเคสไหน
สมัยผู้ว่าธาริสาวัฒนเกต
อ๋อ
สมัยผู้ว่าธาริสาวัฒนเกตก็เคยตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายเรื่อง Capital Control
อืม
เรื่องการควบคุม การเข้าไปควบคุม เงินทุนที่ไหลเข้าไหลออก ทันทีที่คุณประกาศเปรี้ยงจำได้ไหมตลาดหุ้น ผมโทษนะตลาดหุ้นชิบหายเลย วินาศสันตโลเลย ตลาดหุ้นเนี่ย มันยิ่งกว่าดิ่งนรกอีกมันยิ่งกว่า ดิ่งนรกอีกโอ้โห วันนั้นตลาดหุ้น อาการออกเป็นจุดแรกเลย วันรุ่งคืนวันนั้นเองเนี่ย หม่อมอุ๋ยคุณชายอุ๋ยปิยธรเนี่ยซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นรองนายกเศรษฐกิจแล้วก็เป็นรัฐมนตรีคลังนะต้องรีบโดดลงมาแก้เกม ส่งสัญญาณให้ผู้ว่าแบงก์ชาติไปแก้ไปแก้ประกาศแก้คำสั่งของผู้ว่าแบงก์ชาติเอง
อืม
มันจึงหยุดอาการตื่นตระหนกของตลาดหุ้นได้ มันก็มี ก็บอกแล้วไงความเป็นอิสระกับการฟังคนอื่นเข้าบ้างเนี่ยมันคนละประเด็น อิสระแปลว่าไม่ฟังใครแล้วไงอ่ะ
อิสระแล้วต้องฟัง
ถามว่าเคยตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายไหมเคย มากกว่าหนึ่งครั้งและแต่ละครั้งก็ชิบหายกันมาแล้ว นี่ผมพูดกลางที่สุดแล้วนะผมเอาต่อไปนะเอางี้ อีกทีไหนๆมันค้างอยู่ในใจผมมาตั้งนาน
อ่ะไหนๆก็สกัดออกมาให้หมด
อย่างนี้ เคยสังเกตไหมผมเคยพูดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาหลักฐานมายืนยันซ้ำอีกทีเคยสังเกตไหม ธุรกิจแบงก์พาณิชย์เนี่ยมันเป็นธุรกิจเดียวในประเทศไทยนะ ที่
ร่ำรวยกำไร
ไม่เคยเจ๊ง ยุคโควิดชาวบ้านเขาเจ๊งกันหมดเลยนะ
แบงก์กำไรสุด
แบงก์ก็ยังมีกำไร มันมีเบื้องหลังทำไมยังสามารถมีกำไรมันมีเบื้องหลังเดี๋ยวผมจะย้อนนะช่วยผมจำด้วยก็แล้วกัน หลังโควิด ธุรกิจในภาพรวม ทยอยฟื้นค่อยๆฟื้น ค่อยๆฟื้น ปรากฏว่า ธุรกิจแบงก์พาณิชย์ กลับมากำไรแบบพรวดพราดเลย
อืม สวนกระแสเลยนะสวนกระแสนะอันอื่นเจ๊งหมด
แบบพรวดพราดเลย ถ้าคุณ ปักหมุดถ้าคุณเอาผลประกอบการของแบงก์พาณิชย์ทั้งระบบ เอาปี62นะก่อนโควิดเอาปี62ปักหมุดปี62ปี62แล้วนับมาคุณจะพบว่า
โควิดอ่ะ
ตั้งแต่ปี62เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน กำไรทุกปี ในช่วง63 64เขาเจ๊งกันทั้งประเทศก็ยังมีกำไรแต่น้อยหน่อย
อืม
พอมาปี64 65 65 66ธุรกิจในภาพรวม บางธุรกิจเท่านั้นนะเริ่มทยอยฟื้น
ค่ะ
แบงก์ก็กลับมากำไรพรวดพราดเลยคำถามคืออะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้แบงก์เนี่ยทนแดดทนฝนเป็นธุรกิจเดียวที่ไม่เคยเจ๊ง และอัตรากำไรสูงด้วยนะคุณเอากำไรสุทธิเทียบกับรายได้ที่เรียกว่าอัตรากำไรสุทธิอัตรากำไรสุทธิเมื่อเทียบกับรายได้รวมคุณพบไหม
อ่า
ธุรกิจบ้าอะไรวะ บางแบงก์อัตรากำไรสุทธิเท่ากับ 20% ของรายได้
โหกำไรงามเลยนะน่ะ
อย่างขี้หมานะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ โอ้โหแสดงว่าไอ้มาจิ้นสูงมากเลยนะธุรกิจเนี้ยเบื้องหลังคืออะไร สมัยโควิดยุคโควิดปี63 64 6 63 64ที่แบงก์เขาไม่ขาดทุนนะเพราะอะไรวะ
เพราะอะไรเออตอนนั้นกำไรสวนกระแสมากเลยอ่ะ
คือแบงก์พาณิชย์เนี่ย ต้องนำส่งเงินเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน 0.46% ของเงินฝาก
ค่ะพอตอนโควิด
คุณรับฝากเข้ามา100 บาทคุณจะต้องส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินที่เรียกว่ากองทุน
ตัด
FIDF 0.46 บาท46 สตางค์ จากเงินฝาก100 บาทส่งเข้ากองทุน46 สตางค์ แค่46สตางค์เชื่อไหมครับปีหนึ่งปีหนึ่งแบงก์พาณิชย์จะต้องส่งเท่าไหร่
กี่หมื่นล้าน
ถ้าใช้ตัวเลขปี62นะ 60,000 กว่าล้าน
60,000กว่าล้านที่เป็นก่อเป็นกำเลยนะ
แบงก์ชาติประกาศ ผ่อนปลน ยกเว้น แบงก์พาณิชย์ไม่ต้องนำส่งเงินเข้ากองทุน FIDF 0.46% แสดงว่าไม่ต้องส่งเข้ากองทุน FIDF 60,000 กว่าล้านบาท
อืม
ต่อปี
เยอะนะต่อปีอ่ะเอาไปทำอะไรได้เยอะอ่ะ
นี่คือเบื้องหลังที่ทำให้ แบงก์พาณิชย์ ไม่มีวันขาดทุน
ยิ่งวิกฤตก็ยิ่งกำไรอ่ะ
เอ้า
ทำไมแบงก์กำไรเยอะอ่ะ คนอื่นเขาวิกฤตกันนะ
ปีละ 60,000 กว่าล้านอ่ะ
อืม
นั่นไปไหนอ่ะเมื่อไม่ต้องส่งเข้ากองทุนมันก็กลับมาเป็นกำไรของตัวระบบแบงก์พาณิชย์เด้ ถูกไหม
ถูกต้อง
อย่างนี้เป็นต้นยังมีรายละเอียดอีกเยอะยกตัวอย่างเช่นที่พูดกันอยู่นานมากเลยแล้ว แบงก์ชาติทำเนียนๆทำหน้าตายๆไม่รู้ไม่ชี้ คุณคิดดูนะ ดอกเบี้ยเงินฝากไม่ ศูนย์จุดเท่าไหร่ เงินดอกเบี้ยเงินฝากศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่ถึง 1% เวลามาปล่อยกู้ประทานโทษ ถ้าเป็นลูกค้ารายใหญ่ๆ CP เบียร์ช้างอะไรพวกนี้นะไอ้ลูกค้าใหญ่ๆไอ้พวกขาใหญ่ๆพวกนี้เขาเสียดอกกัน
อืม
4-5% แต่ว่าจากต้นทุนของเงินไม่ถึง 1% มาคิดกับรายใหญ่ 4-5% แต่ลูกค้ารายกลางรายย่อยลูกประชาชนทั่วๆไปเจอดอกเบี้ยเท่าไหร่ ไม่ต่ำกว่า 9% 10% แล้วถ้าคิดถึงดอกเบี้ยที่ซ่อนรูปในรูปของค่าธรรมเนียมในรูปของค่าปรับในรูปของอะไรต่อมีอะไรเบ็ดเสร็จโอ้โห10
โห
กว่าเปอร์เซ็นต์ 15% จากต้นทุนของเงินต้นทุนเงินฝากไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างดอกเบี้ยขนาดนี้มันสูงมากสูงกว่าทุกประเทศเลยถามว่าแบงก์ชาติเคยหันมาบริหารจัดการตรงนี้ไหม ก็ไม่
อืม
ผมถามว่าแบงก์ชาติมันไม่ใช่ศูนย์กลางความถูกต้องในทุกเรื่อง
อืม
นะ
มาแล้วความรู้สึกของประชาชน ผลต่างดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินกู้ ต่างกันแบบน้ำตาไหลเลย
ก็บอกแล้วไงอย่างเงี้ยนี่ไอ้นี่มันก็คือตัวอย่างไง คือเวลาโควิดมาแล้วเจ๊งกันทั้งประเทศนะ นอนหยอดน้ำข้าวต้มกว่าจะได้เงินช่วยเหลือจากภาครัฐ แต่ละบาทนี่โอ้โหต้องดิ้นรนต้องเรียกร้องต้องรอคอยแต่แบงก์พาณิชย์สบายเพราะแบงก์ชาติยกเว้นไม่ต้องส่งเงินเข้ากองทุน FIDF ซึ่งไอ้เงินที่ระบบแบงก์พาณิชย์ต้องส่งเข้ากองทุน FIDF ปีหนึ่งรวมๆแล้ว 60,000 กว่าล้าน
ไม่น้อยนะ
แล้วมึงไม่ต้องส่งเข้ากองทุนมันไปไหนอ่ะ
อืม
แล้วมันจะเจ๊งได้ไงแบงก์อ่ะไอ้แบงก์พาณิชย์มันจะเจ๊งได้ไงอ่ะ
ไม่เจ๊ง
แล้วส่วนต่างดอกเบี้ยอย่างเงี้ยดอกเบี้ยเงินฝากไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยแต่มาคิดดอกเบี้ย
เงินกู้
เงินกู้เท่าไหร่
MLR บวกเท่าไหร่โอ้
โอ้
ต่อให้ MLR ลบก็ยังสูง
เอางี้ มีแต่ลูกค้ารายใหญ่เพียงไม่กี่บริษัทในประเทศนี้เท่านั้นที่เสียดอกเบี้ยเงินกู้แค่ 4 5 6% แต่ลูกค้าทั่วๆไปประชาชนทั่วๆไปเจอ
บุคคล 78
8-12% ถึง 15% ทั้งนั้นแหละ พูดกันไปเลยถูกไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นแล้วแบงก์ชาติแก้หรือเปล่า ไอ้ความเป็นอิสระแปลว่าอะไร
อิสระดี
พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าผมถือหาง รัฐบาลนะหรือถือหางฝ่ายการเมืองนะผมเพียงแต่สะกิดว่ามันต้องมีสมดุล ความเป็นอิสระต้องมีขณะเดียวกันก็ต้องฟังคนอื่นเขาบ้าง
ใช่ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่ายึดมั่นถือมั่น ในความเชื่อของตัวเองมากเกินไปเพราะคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณก็เคยตัดสินใจผิดพลาดในเชิงนโยบายมาตั้งหลายครั้งและแต่ละครั้งก็สร้างความชิบหายมาก็เยอะ ผมก็พูดได้แค่นี้
อ่ะ
วันนี้ผมถามว่าวันนี้ขณะที่แบงก์ชาติวิจารณ์มากมายก่ายกองทีเดียวแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสร้างปัญหาระยะยาวถามว่าวันนี้คุณเห็นสภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้แก้อย่างไร ผมไม่เห็นชุดความคิด ที่นำเสนอจากแบงก์ชาติว่าในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้ มันควรจะแก้อย่างไร จบพอละแมวละ
ค่ะ